อ่ะ อันนี้อะไร ข้าวโพด อันนี้อะไร อะไร
มา
ห้อง
จะจับ
ห้องห้อง อันนี้อะไรคะ
จับ
อันนี้อะไรม้าลาย ม้าลาย อันนี้อะไร อันนี้อะไร กระอะไร กระอะไร
จับ
กระต่าย อันนี้มะอะไร
เละ
มะม่วง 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 อันนี้อะไรรถอะไร
เด็
รถแทรกเตอร์ รถแทรกเตอร์วิ่งยังไง รถแทรกเตอร์วิ่งไงบรูน โอ้โห อันนี้ลูกอะไร อันนี้ลูกอะไร
บอก
อะไร
บอกบอก
แตงโม แตงโม ใช่ไหมแตงโม อันนี้ลูกอะไรคะ ของโปรดหนู อะโวคาโด อะโวคาโด เออ โดโดโด อันนี้หมีอะไร หมีอะไร
ปับเจ
หมีโคอาล่า หมีโคอาล่า อันนี้รถไฟอะไรคะ รถไฟปูนปูนจึกกระจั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 ก อันนี้รถอะไร รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า
บอกมันว่ารถไฟ
มันมีรถไฟฟ้ากับรถไฟ รถไฟก็จึกฉักจึกฉักจึกฉักเออ พริก พริกทำไง เฮ้ย อันนี้โปอะไรลูก โปอะไร potato พูดดิ potato ช้อน ตาหนูไหลชั้นแล้ว potato เร็ว ช้อน อ่ะ อันไหน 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 อันไหนส้ม ดูซิ อันไหนส้ม ชี้ดิ อันใหญ่ๆ หนูไม่ชอบ หนูชอบอันเล็กๆ อันไหนส้ม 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 ชี้ที่อันไหนส้ม อันไหนส้มลูก อันไหนส้ม อันไหน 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 potato potato อันไหน หยิบให้ย่า เอ๊ะ สุดยอด อันไหนพริก พริก หยิบมาค่ะ โอเค อันไหนแตงโม แตงโมลูกโตๆหวานๆมาให้ย่าให้ย่า อันไหนหมีโคอาล่า เย่เก่งครับ และอันไหนสิงโต สุดยอด อันไหน อันไหนเครื่องบินของลุงเอ็ด เออเครื่องบิน อันไหนรถไฟคะ อันไหนรถไฟ เออ อันไหนม้าลาย ไหนม้าลาย เออ ชัก ม้าลายเสร็จละ อันไหนมังหมา อันไหนน้องหมา นั่นถืออะไรอยู่ กระต่าย อันไหนน้องหมาห้องห้อง หมาห้องห้อง ตรงอันไหนมะเขือเทศ
เดี๋ยวกูถามพ่อมึงที่ไปป่ะ
ไหนสตรอเบอรี่ ไหนสตรอเบอรี่ ไหนแอปเปิ้ล ไหนรถลุงเอ็ด ไหนรถลุงเอ็ด ไหนรถลุงเอ็ด
ของไปเลย
เออรถลุงเอ็ด
กับข้าวก็มีแล้วเนี่ยแต่วันนี้
เก่ง อันไหนแอปเปิ้ล อันไหนแอปเปิ้ล เออ แอปเปิ้ลยอสุดยอด อันไหนสตรอเบอรี่
ก็เมื่อกี้มันจะหลับไปแล้ว
เอ๊ะ สตรอเบอรี่ ต่อไป อันไหนข้าวโพด ข้าวโพดครับ โอ้โหสุดยอดช้อนสุดยอด อันไหนส้ม อันไหนส้ม อันไหนกล้วยกับส้ม อันไหนกล้วย อันไหนส้ม อันไหนกล้วย อันไหนส้ม อ่ะ อันไหนกล้วย ข้างหลังเนี่ยอะไรลูก ข้างหลังมะม่วง อันไหนส้ม ส้ม ส้มที่หนูชอบกิน อันไหนส้ม อันไหนก็อะโวคาโด อันไหนอะโวคาโด อ่ะ เร็ว 4 นาทีแล้ว เร็ว พอละ อันนี้อะไร มะพร้าว